วันนี้ฝนก็จะมานำเสนอสื่อการเรียนการสอนสำหรับวิชาภาษาจีนอีกชนิดหนึ่งก็คือโปสเตอร์ภาษาจีนค่ะ โปสเตอร์ของทาง Nanmeebooks เราก็มีทั้งหมด สิบสอง ชุดด้วยกันค่ะ มีโปสเตอร์พินอิน ธรรมชาติน่ารู้ สัตว์น่ารู้ ครอบครัวของเรา เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ในบ้าน สิ่งของเครื่องใช้ในโรงเรียน แล้วก็เรื่องสถานที่ต่างๆค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูโปสเตอร์ตัวแรกดีกว่า อันนี้โปสเตอร์พินอินน่ารู้นะคะ ด้านบนแถวบนจะเป็นพยัญชนะค่ะ แล้วก็แถวล่างจะเป็นสระ ให้น้องๆได้หัดทบทวนเนื้อหาในบทเรียน คุณครูจะใช้สอนประกอบการเรียนหน้าห้องก็ได้ หรือว่าจะใช้ทำกิจกรรม แล้วก็ประดับหลังห้องจัดบอร์ดวันวิชาการได้หมดเลยค่ะ อันนี้เป็นประเภทแรกนะคะ เป็นโปสเตอร์พินอินก่อน จากนั้นประเภทถัดมาค่ะ โปสเตอร์คำศัพท์ทั่วๆไปนะคะ โปสเตอร์แบบนี้มีทั้งหมด เก้า ชุด ก็อันนี้เรื่องร่างกายของเราค่ะ จะมีตัวภาษาจีน มีตัวพินอิน แล้วก็คำศัพท์ให้ด้านหน้านะคะ ไว้เสริมความรู้ให้น้องๆได้ หรือว่าประกอบการเรียนการสอน แล้วก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ค่ะ สุดท้ายโปสเตอร์อีกชนิดหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอค่ะ เป็นโปสเตอร์ความรู้ที่สอดแทรกความรู้และก็วัฒนธรรมของประเทศจีน มีทั้งหมด สอง แผ่นนะคะ แผ่นแรกนะคะ จะเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่สำคัญในประเทศจีน มีทั้งเทอราคอตตา สุสานจินซี จัตุรัสเทียนอันเหมิน กำแพงเมืองจีน สถานที่ต่างๆ ทั้งในปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ หยุนหนาน อะไรพวกนี้ค่ะ ไว้ให้คุณครูเป็นความรู้เสริมในห้องเรียนได้ หรือว่าคุณครูจะใช้จัดบอร์ดวันวิชาการก็ได้ค่ะ โปสเตอร์ความรู้อีกชิ้นก็คือเรื่องของประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมจีนนะคะ วันเชงเม้ง วันที่เท่าไหร่ เทศกาลซีซี เทศกาลไหว้พระจันทร์ เทศกาลไหว้บะจ่าง เป็นเกี่ยวกับโปสเตอร์เกี่ยวกับวันสำคัญในประเทศจีน ที่ผู้เรียนจีนส่วนใหญ่ควรจะรู้ไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมค่ะ